สำหรับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ จะมีดวงดาวขยับย้าย สาม ดวงเลยก็คือดาวพฤหัสดาวเสาร์และดาวราหูนะคะ ซึ่งเป็นดาวที่จะส่งผลกับความเปลี่ยนแปลงในดวงชะตาของทุกราศีนะคะสำหรับชาวตุลจะมีเรื่องใดเกี่ยวข้องกับดาวเหล่านี้นะคะ ไปอัปเดตกันได้ ท่านใดที่ลัคนาราศีตุลรับฟังได้เลย รวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง สิบห้า ตุลาถึง สิบสี่ พฤศจิกายนก็รับฟังได้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Hora59 นะคะสำหรับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงของดวงดาวนะคะ โดยค่อนข้างเด่นชัดก็คือเดือนพฤษภาคมนะ เนื่องจากจะเป็นเดือนที่ทั้งดาวพฤหัสดาวเสาร์และดาวราหูโคจรย้ายภพเรือนนะคะ ดังนั้นความเปลี่ยนแปลงของทุกราศีนะคะ ก็น่าจะเด่นชัดขึ้นในช่วงพฤษภาคมปีหน้าเป็นต้นไปนะคะสำหรับในข้อที่หนึ่งนะคะ เราพูดถึงดาวพฤหัสของชาวตุลนะคะ จากเดิมที่อยู่ในภพเรือนมรณะเป็นพินทุบาทนะคะ โคจรย้ายเข้าสู่ภพเรือนสุภะนะ เป็นความหมายภพเรือนที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ สุภะก็คือเรื่องความก้าวหน้านะคะ เรื่องความงอกเงย เรื่องผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เรื่องของความเจริญนั่นเองนะ เมื่อดาวพฤหัสโคจรเข้าสู่ภพเรือนสุภะนะคะ ด้วยกำลังที่เป็นประนะในช่วงปีหน้าเป็นต้นไปนะคะ ถือว่าเรื่องของความเปลี่ยนแปลงผันผวนของชาวตุลนะ จะเป็นไปในทิศทางเชิงบวกมากขึ้นนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเกี่ยวข้องกับโอกาสใหม่ๆนะคะ การเปลี่ยนแปลงหลายสิ่งในปีหน้านะ ก็จะเป็นไปในเชิงของความก้าวหน้านะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องตัวเราเรื่องงานเรื่องลูกหลานบริวารนะ หรือภาระต่างๆที่เราดูแลรับผิดชอบอยู่นะคะ ก็จะเป็นการลงทุนกับสิ่งใหม่ๆได้นะคะ ดาวพฤหัสนะคะ เป็นเจ้าเรือนสหัชชะนะ ในความหมายของความเป็นสุภะก็คือเรื่องของการก่อเกิดแวดวง connection นะ ส่งผลดีกับเชิงการงานนะ เรื่องการเกื้อหนุนความช่วยเหลือต่างๆ ก็จะดีขึ้นนะ จากเรื่องเพื่อนเรื่องสังคมแวดวงการงานนะคะ เรื่องของการเดินทางได้ด้วย เนื่องจากดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนสหัชชะนะคะ ไปอยู่ในภพเรือนสุภะนะ ก็หมายถึงเดินทางบ่อยขึ้นนะคะ บางท่านก็มีโอกาสที่จะเดินทางในเชิงพักผ่อนหย่อนใจมากขึ้นนะคะ ชีวิตอาจจะเดินทางต่างประเทศทางไกลบ่อยขึ้นได้นะ สำหรับท่านที่ทำงานแล้วต้องเดินทางบ่อยๆนะคะ สำหรับดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนอริด้วยนะ เมื่อเข้าสู่ภพเรือนสุภะนะคะ เป็นความหมายเชิงการแข่งขันการมีเป้าหมายนะคะ หรือเป็นปีที่มีความตั้งใจบางอย่างก็ส่งผลให้มันต้องใช้ความเหนื่อยความทุ่มเทนะ แต่อย่างไรก็ตามมันเป็นเชิงบวกนะ ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาต่อการทำสิ่งต่างๆที่มีให้มันลุล่วง ไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายทางการงานการค้านะคะ ความเจริญก้าวหน้าในชีวิตช่วงนี้ก็จะมีจุดให้เราก่อเกิดความหวังนะ ไม่ว่าจะเห็นหนทางหาเงินเพิ่มนะคะ หรือว่ามีช่องทางใหม่ๆเกิดขึ้นส่งผลกับความเหน็ดเหนื่อยความทุ่มเทนะ เพื่อไปให้ถึงเป้าหมายนะคะ สำหรับในข้อสองนะคะ เป็นเรื่องราวของดาวเสาร์และดาวราหูนะคะ ที่จะโคจรย้ายนะ สำหรับดาวเสาร์จะโคจรเข้าสู่ภพเรือนอรินะคะ ราหูเข้าสู่ภพเรือนปุตตะนะสลับที่กันหากเราพูดถึงเรื่องดาวเสาร์นะคะก็คือเรื่องของพันธุนั่นเองนะเมื่อเข้าสู่ภพเรือนอรินะคะเป็นภารกิจแบกรับนะที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับชาวตุลนะคะไม่ว่าจะเป็นความเปลี่ยนแปลงนะเช่นก่อเกิด จุดหัวเลี้ยวหัวต่อของสมาชิกในบ้านนะคะมีการเปลี่ยนแปลงคนในบ้านในครัวเรือนส่งผลให้มันปรับเปลี่ยนบทบาทนะคะบางท่านเป็นเชิง บ้านช่องบ้านเรือนก็ได้นะเรียกว่ามันเป็นช่วงที่ มีความก้าวหน้าเกิดขึ้นแต่มาพร้อมเรื่องการแบกรับนะคะ เรื่องเกี่ยวข้องกับภารกิจนะดูแลสินทรัพย์นะคะหรือว่าผ่อนชำระสินทรัพย์ขนาดใหญ่เป็นได้ดังนั้นก็ใครมีเป้าหมายมีโปรเจกต์จะซื้อบ้านซื้อรถนะปีหน้าก็อาจจะเป็นปีที่คุณมีโอกาสดีจังหวะเหมาะนะได้เป็นหนี้สินแล้วก็ได้ข้าวของชิ้นใหญ่มาเพิ่มเติมนะคะ เป็นเชิงใช้จ่ายเงินเกี่ยวข้องกับความก้าวหน้าในครัวเรือนได้เนื่องจากดาวเสาร์เขาไปอยู่ในเรือนของดาวพฤหัสนะซึ่งเป็นเชิง เปลี่ยนแปลงนะคะรั่วไหลใช้เงินนะหรืออะไรที่เป็นเชิงปรับปรุงซ่อมแซมรีโนเวทให้ดีขึ้นก็ได้นะก็เป็นช่วงที่มันมาพร้อมกับการลงทุนเพื่ออนาคตนะคะหรือจ่ายเงินไปเพื่อความก้าวหน้าของสมาชิกในครัวเรือนนะคะ สำหรับในข้อที่สามนะคะดาวราหูโคจรเข้าสู่ภพเรือนปุตตะ มีกำลังที่เป็นเกษตราธิบดีอยู่ตรงข้ามภพเรือนลาภะนะคะ ดาวปุตตะของชาวตุลนะคะก็คือความหมายเรื่องสิ่งใหม่นะคะเรื่องลูกหลานบริวารเรื่องภาระส่งเสียเลี้ยงดูรวมไปถึงนะคะมันหมายถึงโชคดีโชคเฮงได้ด้วยนะเมื่อเขามีกำลังเสถียรมั่นคงเดินโคจรราบเรียบสำหรับดาวราหูนะคะก็เป็นปีที่ชาวตุลก็อาจจะมีโชคบ่อยขึ้นนะโชคลาภจากเรื่องเก็บเกี่ยวผลกำไรนะคะลงทุนต่อยอดนะกับอะไรไว้บางทีก็จะเป็นจังหวะเก็บเกี่ยวเก็บเล็กผสมน้อยนะเรียกว่าเป็นปีที่โชคลาภค่อนข้างดีนะคะชีวิตจะได้ประโยชน์จากเรื่องปุตตะนะคะก็คือเรื่องของการริเริ่มสิ่งใหม่ความหวังใหม่ๆนะหรือบางท่านไปโดดเด่นกับเรื่องวงการประเภทข้าวของสะสมงานอดิเรกนะคะหรืออะไรที่เป็นเชิง กระแสมาไวไปไวนะหรือเรื่องของ ตลาดประเภท niche market นะก็คือเป็นตลาดเฉพาะนะหรืออะไรที่คุณเชี่ยวชาญเป็นพิเศษนะส่งผลดีระยะยาวกับชาวตุลนะคะดาวราหูยังส่งผลดีกับเรื่องของการมีความแตกต่างนะเช่นทำงานในเชิงต่างชาติต่างภาษานะคะทำงานต่างเวลากับชาวบ้านนะเช่นชอบทำงานกลางคืนนะคะหรือว่าคนที่เราติดต่อด้วยเป็นลูกค้านะหรือว่าหาเงินหาผลประโยชน์จากคนที่มีเวลาแตกต่างกันนะไม่ว่าจะเป็นต่างชาติต่างภาษานะคะหรือคุณได้เงินเป็นกอบเป็นกำจากการงานประเภทอดหลับอดนอนโต้รุ่งนะหรืองานกะกลางคืนกะดึกนะหรือมีเหตุให้การทำงานในช่วงกลางคืนมันสร้างผลงานที่โดดเด่นเป็นเงินเป็นทองกับชาวตุลมีโชคเรื่องลูกหลานบริวารนะคะบางท่านถ้ามีลูกหลานก็เป็นปีที่เหนื่อยส่งเสียเลี้ยงดูแต่จะมีความก้าวหน้าเกิดขึ้นนะคะใครไม่มีลูกมีหลานเป็นความหมายเชิงบริวารได้นะเป็นปีที่หากมีผู้ใต้บังคับบัญชานะคะผู้ช่วยนะหรือคนต่างวัยมาเกี่ยวข้องสัมพันธ์ก็จะส่งผลให้อาจได้เจอคนดีๆมีฝีมือหรือมันอยู่คงทนกว่าในช่วงปีอื่นๆปัญหาในเชิงบริวารจัดการจัดแจงได้ดีขึ้นนะคะ เป็นเรื่องของการพบรักครั้งใหม่ได้นะเป็นจังหวะที่ชาวตุลอาจจะมีเรื่องของการคบหาในเชิงความสัมพันธ์ก็ได้นะในเชิงการงานริเริ่มสิ่งใหม่หรือจะคบหาลึกซึ้งในเชิงเรื่องของการคบหาดูใจได้เช่นกันนะเรียกว่าข้อดีก็มีหลายข้อนะสำหรับชาวตุลนะคะโดยภาพรวมนะเป็นช่วงที่ดาวพฤหัสโคจรดีขึ้นนะหายจากความเป็นพินทุบาทนะคะกลับกลายเป็นเรื่องของการเหน็ดเหนื่อยเพื่อเป้าหมายนะคะอะไรที่เหนื่อยยากนะปีนี้ก็อาจจะทำสำเร็จได้นะในเชิงเป้าหมายยอดขายการเงินฐานะนะคะในขณะเดียวกันดาวราหูค่อนข้างส่งผลดีนะเนื่องจากเข้าสู่ภพเรือนปุตตะนะคะและอยู่ตรงกันข้ามกับภพลาภะนะดังนั้นชาวตุลก็มีจังหวะบุญภาวาสนาส่งนะโชคดีโชคเฮงเกิดขึ้นกับหลายสิ่งที่คุณกำลังคาดหวังนะคะสำหรับดาวเสาร์ในภพเรือนอริอยู่ยาวนานสองปีครึ่งนะคะภารกิจนะการแบกรับยังคงมีสำหรับชาวตุลนะโดยมากก็จะเกี่ยวข้องกับบ้านช่องครัวเรือนอยู่นะคะลูกหลานบริวารยังคงเป็นภารกิจหลักนะหรือหากลงทุนสิ่งใดอยู่ก็ถือว่ามีจังหวะประสบความสำเร็จนะลูกหลานก้าวหน้าหรือว่าความเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นกับคนที่เรารักเราห่วงใยในทิศทางบวกนะคะสำหรับชาวตุลที่ผ่านมานะคะดาวพฤหัสอยู่ในภพเรือนมรณะนะเป็นภพเรือนเรื่องจบจากนะคะการเปลี่ยนแปลงพลิกผันนะที่ค่อนข้างมากนะคะในปีหกแปดเดือนพฤษภาคมไปชีวิตเปลี่ยนแปลงไปในอีกรูปแบบใหม่นะคะชีวิตที่ผ่านมาอยู่กับสิ่งเก่าสิ่งเดิมนะคะหรือขยับขยายค่อนข้างยากนะในปีหกแปดเมื่อดาวพฤหัสโคจรย้ายเข้าสู่ภพเรือนสุภานะคะรวมทั้งดาวปุตตะมีกำลังเสถียรนะชีวิตจะมีเรื่องของความหวังหรือว่าโอกาสใหม่ๆที่มีเข้ามาสู่ชาวตุลหลายด้านหลายทางนะคะก็ขอให้เป็นปีที่ดีสำหรับชาวตุลนะเป็นความหวังใหม่ๆสิ่งใหม่อะไรที่ท้อแท้เบื่อเซ็งหรือว่าความทรงจำที่ไม่ดีนะคะก็อาจจะมีสิ่งใหม่มาทดแทนทำให้เรามีความหวังมีกำลังใจนะคะมีช่องทางใหม่ๆในชีวิตเกิดขึ้นนะคะก็ขอให้ชาวตุลนะสมหวังดังตั้งใจทุกประการในปีหกแปดนี้นะคะสำหรับเรื่องเงินทองของชาวตุลนะคะก็เป็นดาวโคจรรายเดือนนะซึ่งดาวก็จะเดินหน้าในแต่ละเดือนเข้าสู่ภพเรือนที่แตกต่างกันบางช่วงเดินเร็วเดินช้าส่งผลบางเดือนหาเงินง่ายบางเดือนมีโชคลาภบางเดือนเหนื่อยหน่อยนะเรียกว่าต้องอัปเดตกันในรายเดือนนะคะสำหรับปีหกแปดนะคะเป็นปีที่มีความเปลี่ยนแปลงมาเยือนกันทุกราศีนั่นคือดาวย้ายกันยกแผงนะคะสำหรับชาวตุลทิศทางดวงดาวดีขึ้นนะคะก็ขอให้โชคดีกันทุกท่านนะคะพบกันได้ใหม่กับการอัปเดตดวงชะตาชาวตุลในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ